สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1 ไลค์คือ 1 กำลังใจค่ะ คลิปนี้นะคะ รวม 3 ลาวนะคะ ลาวทีวี ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ สำหรับแนวทางที่ให้ไปเมื่อวานนะคะ สำหรับสายเจาะแอดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ ได้กันไป 2 ลาวเนาะ ลาวสตาร์นะคะ ได้กันไปที่วิ่งรูด 6 นะคะ ใครที่นำ 6 ไปวิ่งไปรูดนะคะ 6 มาบนมาล่างเลยนะคะ ลาวสตาร์ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีได้กันที่วิ่งรูด 9 นะคะ 9 มาบนนะคะ 92 ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนสายเจาะต้องขออภัยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 29 นะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ วันนี้แอดวางตารางให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านขอมานะคะ ชอบแบบตารางเนาะ ตัวเจาะก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ตารางนี้บางคนก็ได้กันไป 3 ตัว 2 ตัวนะคะ เพื่อนจ๋า บางคนก็จับแม่นเนาะ ถ้าแอดจะจับให้หมดทุกตัวก็มันจะเยอะเกินนะคะ เพื่อนจ๋าก็ลองพิจารณาดูก่อนเด้อ ชื่นชอบค่อยตามเนาะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เลขธูปวันนี้นะคะ เลขธูปก็สวยนะคะ แอดขอติดเลขธูป ไม่มีที่เขียนนะคะ เพื่อนจ๋า ไม่เป็นไรเนาะ เลขธูปนี้ 4 แอดดูก่อนนะ 463 นะคะเพื่อนๆ 63 62 63 นะคะ ติดไปด้วยเนาะ เลขธูปมาเขียนให้เล็กๆเนาะ เลขธูป เลขธูปเขียนใส่ไหนดีเนาะ เพื่อนๆจ๋า 463 นะคะ 463 เลขธูปนะคะ เผื่อมีคนชอบเด้อ ลองพิจารณานะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า